ทีนี้ก็มาถึงคำว่า กรอง ก็รอองอภาษาไทยธรรมดาเป็นคำกริยาคำหนึ่ง คำว่ากรองก็ดูกันแล้วกันว่าเมื่อเรา ทำการกรองอะไรมันทำอย่างไรแล้วมันมีผลอย่างไร โดยใจความแล้วก็คือว่า แยกคัด ส่วนที่ต้องการ ออกมาเสียจากส่วนที่เราไม่ต้องการ ความหมายของการกระทำอันนี้มีความหมายในทางธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการปฏิบัติธรรม จะต้องใช้กิริยาอาการที่เรียกว่ากรองนี่แหละให้มากในการปฏิบัติธรรม ในภาษาธรรมไม่ใช่กรอง อย่าง กรองน้ำกะทิหรือกรองในภาษาคนในภาษาธรรมจะยกเอาพระพุทธภาษิต ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ใครจะเลือกเก็บดอกไม้จากอุทยานนี้ ก็ตอบว่าพระเสขะ คือเรื่องมีว่า ใครจะเป็นคนเลือกเก็บดอกไม้ที่เต็มไปทั้งอุทยานปนเปกันไปหมดนี่มาทำให้เป็นพวงมาลัยงามได้คือมาร้อยกรองให้เป็นพวงมาลัยงามได้ ก็ตอบว่าพระเสขะ คือคนที่เข้าถึงกระแสแห่งธรรมนั่นแล้วเท่านั้น นี่ก็เป็นที่มา แห่งหนึ่งของคำว่ากรองคือเลือกคัด อีกแห่งหนึ่งก็คือ โพชฌงค์7ประการ ประการที่หนึ่งเรียกว่าสติสัมโพชฌงค์ องค์แห่งการตรัสรู้คือสติ ที่สองเรียกว่าธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์องค์แห่งการตรัสรู้คือการวิจัยซึ่งธรรม วิจัยอย่างนี้แปลว่าเลือกเฟ้น คือประมวลธรรมมาทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยสติสัมโพชฌงค์ แล้วก็มาเลือกเฟ้นเลือกคัดเอาว่าทำอะไรที่จะใช้ในกรณีนี้จะปฏิบัติอย่างนี้แล้วกำลังใช้อยู่อย่างนี้ก็เรียกว่าธรรม วิจยะสัมโพชฌงค์เป็นการเลือกคัดเป็นการเฟ้นซึ่งธรรม มีความสำคัญติดต่อเนื่องมาจาก สติสัมโพชฌงค์ สัมโพชฌงค์ทั้ง7องค์แต่ละองค์องค์หนึ่งก็มีความสำคัญที่จะขาดเสียไม่ได้โดยเด็ดขาด นี่เป็นการชี้เห็นว่ากิริยาที่เรียกว่า กรองหรือแยกคัดหรือเฟ้นหรือเลือกนี่ เป็นคำที่มีความหมายสำคัญในการปฏิบัติธรรมะ ที่ดูกันในแง่ของการปฏิบัติ จะเลยทีเดียวว่า จะมีเครื่องกรองไว้ที่ตรงไหนสำหรับคนทั่วไป ก็ต้องตั้งไว้ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ อะไรเป็นเครื่องกรองก็คือสติและธรรมวิจยะนั่นเอง มีสติสัมปชัญญะ ใช้ได้ทันท่วงทีในเมื่อมีอะไรผ่านมาที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่จะเข้าไปข้างในที่จะไปปรุงให้เกิด อะไรต่างๆนั้น แล้วก็มีการกรอง ด้วยสติสัมปชัญญะที่ตรงตาหูจมูกลิ้นกายใจ พูดอย่างปรมัตถธรรมก็คือว่ากรองไม่ให้เผลอ ไม่กรองไม่ให้ขาดสติสัมปชัญญะ เพื่ออย่าให้เกิดอวิชชาสัมผัส เพื่อให้เกิดการสัมผัสเช่นตากระทบรูปหูกระทบเสียงขึ้นด้วยอำนาจของอวิชชา อย่าให้มีอวิชชาเข้าไปเจือลงไปในการสัมผัสทางตา เป็นต้นนี่เรียกว่ากรองที่ดีที่สุดที่มีประโยชน์ที่สุด ของความสำเร็จหรือความไม่สำเร็จ เดี๋ยวนี้เราไม่มีอะไรที่จะกรองที่ตรงตาหูจมูกลิ้นกายใจ อะไรเข้ามามันก็ผ่านเข้าไป จนเป็นที่ เกิดของอวิชชาสัมผัส ก็ต้องเกิดเวทนาตัณหาที่เป็นกิเลสและเป็นทุกข์อย่างที่ช่วยไม่ได้ แต่ถ้ามีการกรองที่ดีมันก็ไม่เป็นอย่างนั้น นั่นใครเคยชินในการกรองอะไรอยู่เสมอก็ควรเอาความหมายมาใช้ หรือว่าใครชอบคำว่ากรองกรองนี้ก็ควรจะรีบใช้เต็มที่ สกัดกั้นเสียตั้งแต่ปากประตู ที่เรียกว่าทวาร ทวารตาทวารหูทวารจมูกทวารลิ้นทวารกายผิวหนังทั่วไปและทวารใจ ภายในเอง